แม่แรงไม่อยู่นี่เบิร์ดบ่จ้า แมนแท้ๆล่ะอีหลี
แต่ทีแมนก็บ่เห็น
เบิงส่งแล้วเบิงส่งแล้วนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณสำหรับคณะผู้บริหารตลาดบิ๊กฟู้ดอมตะชลด้วยนะคะ ที่มอบโอกาสดีๆให้กับพวกเราแล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่ที่ดูแลรักษาความสงบความปลอดภัยสำหรับพวกเราในค่ำคืนนี้ด้วย และก็ที่สำคัญขอบพระคุณพี่น้องสุขุสุขคนที่มาให้กำลังแรงใจค่ะ
ขอบคุณครับ
มาคือเก่ามาคือเก่าเดินทางมาพร้อมกับพี่ๆนักดนตรีด้านหลังเลย เจ็ดประจันบาน แล้วก็นะคะน้องเวฟนวพ
สวัสดีครับ
ล มือนี้มีหยังมาฝากพี่น้อง